ล้างตารอแซ่บกระเช้าสีดา ปักหมุดวันออนแอร์ตอนใหม่ นัวถึงใจแน่นอน เป็นละครอีกเรื่องที่แฟนๆรอคอยว่าเมื่อไหร่จะได้ดูตอนใหม่สักทีสำหรับกระเช้าสีดา ทางช่องวันสามสิบเอ็ดล่าสุดเชน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด บอกว่าทุกอย่างพร้อมแล้ว รอดูตอนใหม่กันได้เลย แฟนๆที่รอลุ้นกันอยู่ว่าน้ำพิงค์หรือนุ่นวรนุชจะจัดการกับชีวิตที่เฮงซวยในรูปแบบใด รำนำ กรีนอัษฎาพรจะนำความวิบัติปั่นหัวไปกี่ตัวละคร อำพล ก๊อตจิรายุ จะเดินหน้ากับความรักที่มีอุปสรรคสำเร็จหรือไม่ และคุณลือ หรือปีเตอร์คอปไดเรนโดจะเป็นกระบือไปจนถึงตอนจบไหม รอลุ้นกันได้ในกระเช้าสีดา ทุกวันพุธและวันพฤหัสบดี เวลาสองทุ่มเป็นต้นไปทางช่องวันสามสิบเอ็ด เริ่มตอนใหม่แบบต่อเนื่อง วันพฤหัสที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ ปักหมุดกันไว้ได้เลยจ้า